สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวยพาทุกคนมานอกสถานที่ <laughs> มาซื้อแฮมเบอร์เกอร์ของอาชาติสวีเดนนะคะแฮมเบอร์เกอร์ชาติสวีเดนเหรอชื่ออะไรเหรอ ไม่ใช่แมคโดนัลล์นะคะ ก็ที่นี่เขาเรียกว่า Max นะคะ เป็นชาติสวีเดนนะคะ เมื่อกี้ก็ได้สั่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะรอรับแฮมเบอร์เกอร์จากช่องนี้นะ ร้านนี้นะเอมมี่เคยทำงานนะคะ อยู่พักหนึ่งเนาะก็สองสามเดือนหรือยังไงอะปีสองเมื่อสองปีที่แล้วมั้งเอมมี่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะสองหรือสามปีที่แล้วหมวยจำไม่ได้นะ มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่คนสวีเดนเขาสร้างขึ้นมานะคะ ก็เหมือนกับแมคโดนัลล์แหละ แต่ว่านี้เป็นเป็นชาติสวีเดนเนาะ
Tackar. Tack så mycket.
นี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์ Max เป็นของคนชาติสวีเดนนะอันนี้ ร้านร้านนี้เนาะทุกคน นี่นะร้านเขาลักษณะแบบนี้นะคะแฮมเบอร์เกอร์ ขายแฮมเบอร์เกอร์ Max ถ้าเป็นภาษาสวีเดนก็เป็น Max นะคะ
Vad fan, gör den där så här slapp?
Smakar bra.
Mm.
Mm. Smakar jag.
Det är inte det.
Va?
Det syns väl.
Mm. Okej. Mm.
Gör mamma då?
Nej. Är det svenska som tillverkar de här hamburgerkedjorna?
Ja.
Mm. Finns bara i Sverige. Och du ska äta någonting som skulle försvinna snart, sa du.
Mm.
Hamburgare.
Mm, nu regnar det.
Avokado.
Mm.
Mm. Mm. Jag ser upp med rutan. <laughs> ฝนตกค่ะทุกคน มานั่งกินในรถกันนะอืม
Men rutjäveln. Dyngsur.
อืม อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่ รสชาติเหมือน เค เอฟ ซี อ่ะอืม ฝนตกนะทุกคน บรรยากาศรอบๆรถ ฝน อากาศสวีเดนช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยอะฝนตกบ่อยมาก เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก
Var mord i farsan igen.
อืม Tror det var åska.
Ja, nej, det kan bli varmt. Det börjar bli varmt i bilen.
อืม
Så på A C.
Startade.
Bilen.
อืม อืม
Slipper man dö.
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะโหแต่ท้องฟ้าดูนะทุกคน มืดมาก นั่นคือเมฆฝนนะ กำลังจะมาอีกแล้วมั้ง อีกระลอกหนึ่ง ตอนนี้แชนเขาไปซื้อตะปูนะคะ ตะปูร้านอยู่ล่ะ ร้านนี้เลยจ้า ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้นะ เขาเดินไปซื้อตะปู